อีกรอบหนึ่งนะครับพวกผมคาเป็นทีวีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม Extreme อะไร Extreme Car ก็ถ้าวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปดูอันนี้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวปิดไป ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมีแค่นี้ก็พอ ช่างมันไม่เอา ผมอยากได้รถคันนี้อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดู อยากได้รถคันนี้นี่ฮะเท่มาก กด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  โอเคเลยจะดูกันเลยนะว่าเราจะโกงตังค์ได้อีกแล้วนะฮะ อาจจะมีกระตุกหน่อยนะฮะ รอไป ก็ตอนนี้โฆษณาก็จบไปแล้วนะครับ จะได้ตังค์ฟรี ตังค์อีก50นะ เก็บอีก What the fuck แล้วตอนนี้ก็ได้ตังค์อีกแล้วนะเดี๋ยวก็จะไปกดอีกรอบนึงเลย Fuck นี่นะ ก็เดี๋ยวเราจะรอไปเลยนะฮะ จะแบบถึงประมาณ10 นาทีนะ10 นาทีเท่านั้น ก็ได้ตอนนี้นะก็ได้ตังค์1,000แล้ว ฟัก ก็ ตังค์แล้วไป เล่นกันนี้กันเลยนะ เล่นยากไม่ยากหรอกง่ายๆนะก็แค่ ขับรถไปตามภาษาชาวบ้านเนี่ยแต่เราจะมีรถที่หรูกว่าใครนะ ขับตามระเบียบกฎนะฮะ นี่ครับขับตามระเบียบกฎนะฮะกฎระเบียบ ตามกฎระเบียบนะฮะตามระเบียบกฎนั่นแหละ อาจจะมีเสียงหน่อยนะ ดูนะเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูนะครับดูนะ ดูนะครับดูดูนะ ดูดู เปิดไฟครับ เดือ อ๋อ โอ้โหตามระเบียบกฎระเบียบ ปิดเสียงเถอะ ดิฟ เข้ามาจอดอย่างสวยงามนะ เยอะสวยตรงไหน บินนะบิน ก็นั้นตอนนี้ก็อยู่ที่ ไหนอะจำไม่ได้ นี่ตีลังกากลับหลังเป็นไง เฮ้ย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  เฮ้ยเต็นท์ใจเย็นเต็นท์ เอื้อไอพอดรถ โอ้ย เฮ้ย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  ลม ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่นภารกิจกันนะฮะ ยังภารกิจนี้ยังไม่เคยเล่นนะฮะบอกตรงยังไม่เคยเล่น ต้องเล่นแหละ ข้ามโฆษณานะ เราจะไม่ดาวน์โหลด มีเน็ตนะแต่ขี้เกียจดาวน์โหลด นี่ปิดไปเถอะโฆษณาควยหาเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไมโฆษณานี้มันต้องขึ้นตลอดเลยเหรอ นะครับขับมา 1,000 โลละ ขับมา 1,000 โลละ ในเรื่องจริงไม่ใช่นะฮะ เลยไอ้จอดอย่างสวยงาม เลยอีก ทำไม เดี๋ยวขอตีวงแป๊บนึง อะไรว่าของขวัญ อ๋อ ของขวัญก็เป็นอันนี้นะ No thanks โหเน็บกิน เน็บกิน เน็บกิน เสียงของใคร บอกมา นี่ก็คือรถลัมโบกิเนีย นู่นทำแบบนี้กี่บาทนะ โยเพซุโยเพซุโย เออ เป็นไง นี่อย่างเท่ รอสักครู่นะฮะ15 กิโล โอเค ตอนนี้นะผมก็เล่นโปเกมอนนะ แต่ว่า ข้างล่างนี่ก็คือ มันก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดู นะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างให้ดูนะเฮีย ก็นะตอนนี้ผ่านมา9 นาทีแล้วนะ เจ๊ครับขอ มันหน่อยครับเจ๊ว่าชนอีก ก็ไม่โอเค
แปรงฟันไงลูกไป ไปแปรงข้างบนนี่ ที่จอดรถ ไปแปรงกันก่อน2 วันแล้วไม่แปรง
ว้าวมัน กลิ่นของหนูมันหอมอยู่แล้ว
ไอ้อยู่ไหน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใส่ยาเลย
เลย